จริงๆแล้วนะครับแสงสีฟ้าเนี่ยมาจากทุกหนทุกแห่งเลยครับเพราะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของแสงขาวโดยแสงสีฟ้าเป็นแสงที่มนุษย์เนี่ยสามารถมองเห็นได้และเป็นแสงที่มีพลังงานสูงครับหากเราได้รับแสงสีฟ้าไปนานๆตลอดทั้งวันเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนนาฬิกาชีวิตของร่างกายเราได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับเวลาจ้องคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์นานๆเนี่ยดวงตามันจะแห้งหรือไม่ก็ดวงตาล้าเหมือนอย่างผมตอนนี้นะครับหากคุณผู้ชมเคยเป็นนะครับนั่นก็เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่กับแสงสีฟ้ามากเกินไปครับแล้วแสงสีฟ้าไม่ดียังไงไปฟังกันได้ในสาระน่ารู้วันนี้เลยครับจริงๆแล้วนะครับแสงสีฟ้าเนี่ยมาจากทุกหนทุกแห่งเลยครับเพราะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของแสงขาวโดยแสงสีฟ้าเป็นแสงที่มนุษย์เนี่ยสามารถมองเห็นได้และเป็นแสงที่มีพลังงานสูงครับ แสงสีฟ้าอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดเลยนะครับไม่ว่าจะมาจากแสงจากดวงอาทิตย์จากหลอดไฟ LED อุปกรณ์ดิจิตอลจอทีวีจอคอมพิวเตอร์จอโทรศัพท์เคลื่อนที่ประเภทต่างๆซึ่งแน่นอนครับว่าพวกเราเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้ยากเลยทีเดียวครับแล้วแสงสีฟ้าเนี่ยมีผลกระทบต่อเรามากขนาดไหนกันก็ขนาดที่ว่าหากเราได้รับแสงสีฟ้าไปนานๆตลอดทั้งวันเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนนาฬิกาชีวิตของร่างกายเราได้เช่นคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกนอนไม่หลับตื่นลำบากพักผ่อนไม่เพียงพอสำหรับคนที่อยู่กับจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานมักจะเกิดอาการเมื่อยล้าปวดตาแสบตาเคืองตาตาพร่ามัวน้ำตาไหลได้นะครับซึ่งเป็นอาการในกลุ่ม Computer Vision Syndrome นะครับหรือกลุ่มอาการทางตาที่เกิดจากการใช้สายตากับคอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับและอาการที่น่าเป็นห่วงเมื่อเราโดนแสงสีฟ้ามากเกินไปนั่นก็คืออาการจอประสาทตาเสื่อมนั่นเองครับแต่เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากแสงสีฟ้าได้ 100% นะครับจึงทำได้เพียงป้องกันไม่ให้โดนมากที่สุดและวิธีที่ดีที่สุดนะครับคือการติดฟิล์มกรองแสงสีฟ้าให้กับอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้ทุกประเภทสวมใส่แว่นที่ติดเลนส์ตัดแสงสีฟ้าไม่ว่าเราจะอยู่ในร่มหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งครับสำหรับคนที่ต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานควรปรับระดับการมองเห็นและปรับท่าทางนั่งให้เหมาะสมครับนอกจากนี้นะครับการพักสายตาระหว่างการทำงานก็เป็นวิธีที่สามารถทำได้บ่อยนั่นเองครับ เมื่อเราจ้องจอคอมพิวเตอร์หรือจออุปกรณ์ดิจิตอลเป็นเวลานานๆอย่างต่อเนื่องเนี่ยแสงสีฟ้าจะมีผลกระทบกับดวงตาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับและหากสูญเสียดวงตาไปแล้วก็ไม่อาจมีอะไรมาทดแทนการมองเห็นของเราได้คุณผู้ชมต้องรักษาดวงตาไว้อย่างดีนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสาระน่ารู้ในวันนี้และเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภควัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ